ค่ายฝึกผีทหาร ในปีที่สามของการเป็นนักศึกษาวิชาทหารชัยและเพื่อนๆของเขา ได้รับการแจ้งว่าต้องไปเข้าค่ายฝึกเป็นเวลาห้าวันสี่คืนที่ฐานฝึกอันห่างไกลบนยอดเขา จังหวัดที่เต็มไปด้วยตำนานเล่าขานเกี่ยวกับวิญญาณทหารที่หายสาบสูญในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ชัยไม่ใช่คนเชื่อเรื่องผี เขาเป็นคนเย็นชาและมีความเชื่อว่าทุกสิ่งที่เห็น คือผลของการคิดไปเอง แต่เมื่อคืนนั้นมาถึง ชัยเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ คืนแรกเสียงเพลี้ยจากป่า หลังจากการเดินป่าและฝึกท่ากระบวนท่าทหารทั้งวัน ชัยและเพื่อนๆก็นั่งล้อมรอบกองไฟที่ทางหน่วยฝึกเตรียมไว้ ช่วงกลางดึกเสียงจิ้งหรีดดังทั่วทั้งป่า แต่ชัยกลับได้ยินเสียงหนึ่งที่ต่างไปจากธรรมชาติ เป็นเสียงเหมือนการเดินผ่านใบไม้อยู่ใกล้ๆ ใครเดินอยู่หรือเปล่าชัยเอ่ยถามเพื่อนๆที่นั่งอยู่ใกล้กองไฟ ทุกคนหันมามองหน้าเขาแล้วหัวเราะ จะบ้าหรือไงวะ ไม่มีใครลุกไปไหนเลย หนึ่งในเพื่อนชื่อเอกตอบกลับ แต่ชัยยังรู้สึกถึงบางอย่างเสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง แล้วเขาก็หันไปเจอเงาดำที่วิ่งผ่านข้างหลังต้นไม้ มันเคลื่อนไหวไวราวกับจะละลายหายไปกับเงา ชัยขมวดคิ้วแต่ไม่พูดอะไร เพราะคิดว่าอาจเป็นแค่เงาในจินตนาการของเขาเอง คืนที่สอง ปรากฏการณ์ที่หายไป การฝึกในวันที่สองยากลำบากกว่าวันแรก แต่ชัยยังคงทำหน้าที่ของเขาได้ดีจนถึงตอนเย็น เมื่อทุกคนกลับมาพักที่กระโจม ชัยและเพื่อนๆก็เริ่มพูดถึงเรื่องแปลกๆที่เริ่มเกิดขึ้นในคืนก่อน บางคนบอกว่าตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงคนเดินวนไปรอบเต็นท์ บางคนบอกว่าเห็นเงามืดๆเดินอยู่ในป่าใกล้ๆ แต่ทุกคนก็ยังบอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญ จนกระทั่งมีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มหายตัวไปอย่างลึกลับ ตองหายไปไหนวะ เสียงเรียกจากเอกทำให้ทุกคนลุกขึ้นมาหากันรอบเต็นท์ ไม่มีร่องรอยของตองอยู่ที่ไหนเลย ทั้งๆที่เขาน่าจะอยู่ในเต็นท์กับคนอื่นๆ ทุกคนพยายามตามหาในป่าแต่ก็ไร้ผล หัวหน้าครูฝึกบอกว่า ตองอาจจะเดินออกไปเองและให้ทุกคนกลับมาที่พัก แต่ชัยรู้ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นท่ามกลางแสงไฟอ่อนๆ ชัยเห็นเงาทหารคนหนึ่งยืนอยู่ริมป่า สวมเครื่องแบบเก่าคร่ำคร่าและจ้องมองเขาด้วยดวงตาไร้ชีวิต คืนที่สาม ความจริงที่ถูกปิดบัง ชัยไม่อาจหลับได้ คืนนี้เขาฝันร้ายเห็นภาพทหารเก่าที่หายไปจากค่ายฝึกแห่งนี้ ในฝันเขาเห็นเหล่าทหารเดินท่ามกลางสายหมอก สายตาว่างเปล่าราวกับถูกขังอยู่ในค่ายฝึกนี้ตลอดไป เมื่อเขาตื่นขึ้นมากลางดึกเพื่อนๆของเขาบางคนเริ่มมีอาการแปลกๆ เอกที่เคยแข็งแรงกลับมีท่าทางอ่อนล้า และบางคนเริ่มพูดประหลาดๆว่าพวกเขาได้ยินเสียงคนเรียกจากในป่า ชัยเริ่มค้นหาความจริงเกี่ยวกับค่ายฝึกนี้ และพบว่าที่นี่เคยเป็นค่ายฝึกของทหารในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง กลุ่มทหารชุดหนึ่งเคยหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในขณะฝึกกลางป่า และพวกเขาไม่เคยถูกพบอีกเลย ชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณของพวกเขายังคงวงเวียนอยู่ในค่ายนี้ หวังว่าจะกลับบ้านแต่ไม่สามารถกลับไปได้ คืนที่สี่เผชิญหน้ากับวิญญาณ ในคืนสุดท้าย ชัยและเพื่อนๆเหลือไม่กี่คนที่ยังไม่เป็นอะไร พวกเขาตัดสินใจจะหนีออกจากค่ายนี้ แต่ในขณะที่พวกเขาเดินลัดเลาะไปในป่าท่ามกลางความมืด สิ่งที่หลบซ่อนอยู่ก็เริ่มปรากฏตัว วิญญาณทหารที่หายไปในสงครามปรากฏตัวขึ้นรอบๆพวกเขา ใบหน้าของพวกเขาแสดงถึงความโศกเศร้าและโกรธเกรี้ยว ชัยต้องเผชิญกับเงาดำสูงใหญ่ที่ยืนอยู่ตรงหน้า มันคือผีทหารนายหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะเป็นผู้นำกลุ่มทหารที่หายไป วิญญาณนั้นพูดผ่านเสียงแหบแห้งว่า เรายังไม่ได้กลับ พวกเจ้าก็จะไม่ได้กลับ ชัยและเพื่อนต้องหาทางรอดจากคำสาปของวิญญาณทหารที่ติดอยู่ในค่ายนี้